สิ่งนี้ใช้ทดแทนอาหารมื้อหลักของเราได้ในช่วงที่คุมน้ำหนักค่ะทุกคน
อิ่ม
อร่อยอยู่ท้องแถมได้สารอาหารครบถ้วนทั้งห้าหมู่ อย่างแรกต้องอวยให้กับความอร่อยของเขาที่ทำให้เรากินได้ไม่มีเบื่อเลยค่ะ มีให้เลือกถึง ห้า รสชาติ ฟิตต์ มีล by กิฟฟารีนเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร ไม่ใช่โปรตีนเสริมไม่ใช่ยา ไม่ใช่สมุนไพร แต่เป็นการรวบรวมเอาสารอาหารดีๆที่ครบถ้วนทั้ง ห้า หมู่รวมถึงวิตามินแร่ธาตุและกรดอะมิโนจำเป็นต่างๆ ที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยมาใส่ไว้ให้ในหนึ่งซอง
และอยู่ใน
รูปแบบของผงชงแต่มีพลังงานต่ำ พลังงานจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบสอง แคลต่อซองนะคะการของฟิตต์
หลัก
มีลก็คือปริมาณของสารอาหารและปริมาณของพลังงานในหนึ่งซองมีความเพียงพอเหมาะสมถูกต้องตามหลักของโภชนาการสำหรับที่จะใช้ทานแทนข้าวในหนึ่งมื้อได้ที่เราจะอิ่มแต่ร่างกายจะเผาผลาญพลังงานตรงนี้หมดแบบพอดีพอดีในหนึ่งมื้อ
จะ โดย ใครที่
ที่ต้องการให้ร่างกายอยู่ในโหมดของการกินให้น้อยกว่าที่ใช้นุ้ยแนะนำว่ามีฟิตต์ มีลติดบ้านไว้เลยก็จะสะดวกขึ้นมาอีกค่ะมิลหนึ่งกล่องจะมี
ฟิต
สิบสี่ ซองทานได้ถึง สิบสี่ มื้อ หนึ่งซองใช้ทานแทนข้าวหนึ่งมื้อ
สามารถ
ใช้ทานแทนอาหารมื้อหลักของเราได้ หนึ่งถึงสอง มื้อต่อวัน
ชง
ง่ายละลายง่ายมากแถมพกพาสะดวกอีกด้วย พิกัดฟิตต์ มีลอยู่ที่ตะกร้าแล้วนะคะทุกคน